ไปใช้บ้าง
หมดแล้ว
มันก็หมดแล้ว
อืม
กลายว่าแต่ว่านี่เรื่องนี้คือปัญหาใหญ่ที่จะบอกไว้ท่านนายกกลับมายังอ่ะ
กลับมาแล้วป่ะ
กลับมาจากต่างประเทศแล้วล่ะ
อ๋อ
เออ
ก็ต้องฝากท่านนายกอุ๊งอิ๊งเพราะว่าเรื่องนี้มันใหญ่จริงใหญ่จริงจะไม่ใช่เฉพาะลุงห้าล้านหลายต่อหลายครั้งหลายทีเนี่ยมีคนตายเพราะแก๊ง
อืม
call center มาแล้วมากมาย
อืม
แล้วเวลาที่ไปแจ้งความเนี่ยพี่ต้นล่าสุดมีเพื่อนน้องโดนพอไปแจ้งความนี่ก็บอกว่าให้ไปแจ้งเนาะพี่บอลเองเคยโดนก็ต้องไปแจ้ง
อืม ใช่
ตำรวจก็บอกโอ้ยจะไปตามยังไงเดี๋ยวต้องส่งเรื่องไปถึงอเมริกานะกว่าจะรู้ว่าใครเป็นคนใช้ เฟซบุ๊ก นี้ ฮัลโหลคุณตำรวจคะ
คือ คือขี้เกียจตั้งแต่ยังไม่เริ่มอะ
โอ้
คือปัดบอกปัดตั้งแต่
เออ
นี่ถ้าเกิดว่าดิฉันไปนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยบทสนทนาจะเปลี่ยนเลยนะคะจะบอกให้แต่
แรกเลย
เออ
บังเอิญเพื่อนที่ไปบอกว่าไม่เป็นไรคุณตำรวจทำไปเลยต่อให้เรื่องจะส่งถึงอเมริกาก็ทำไปเลยแปลได้ไหมตำรวจได้ภาษาอังกฤษไหมไม่ได้บอกเดี๋ยวจะแปลให้แล้วเขาก็เอาเรื่องถึงที่สุดเลยเบื้องต้นนะคะคุณตำรวจสิ่งที่คุณทำได้ถ้าเจอกับเหตุการณ์นี้อย่าบอกปัดค่ะมันเกิดเยอะมากเอาบัญชีม้ามาติดคุกก่อนค่ะ
อืม เออ
ฮะ
อันดับแรกคือคุณเปลี่ยนให้บัญชีม้ามาติดคุกก่อนเลยเพราะว่าถ้ามันมีการติดคุกบ่อยๆแล้วเพื่อนบ้านเห็นว่าเฮ้ยเขาจ้างพันหนึ่งเปิดบัญชีไอ้บ้านนั้นไปติดคุก
อืม
โดนไปแล้ว
แล้วอะเออใครมันจะไปกล้าทำล่ะคะ
อืม
ใช่ฮะ
ลองเริ่มต้นแบบนี้ดูก่อนไหมเอาให้คนกลัวกับการเปิดบัญชีม้ากันก่อนอย่าได้บอกปัดว่าต้องไปถึงมาร์คซักเคอร์เบิร์กฮัลโหล
อืม
ไม่อยากจะพูดเลยสภ.บ้านพี่บอลนครปฐมอ่ะ
โอ้ยนะฮะ
เหรอ เออ ปัดไปเลยเหรอ?
อืม
แต่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ทุกโรง
โมโหแทนนะ
เออ
พักอยู่แล้วแบบ
โอ
ครับ
้
นี้นะฮะแต่ปัญหาใหญ่จริงนะนายกอุ๊งอิ๊งต้องจัดการแก้ไขไม่แพ้ปัญหายาเสพติดยาบ้านะครับเชิญ
ค่ะ
อืม
ต่อที่หน้าจอทีวีเช้าวันนี้มีเหตุร้ายเบคแฮมตายสยอง
ฮะ
พี่ต้น
โดนลูกซองยิงใส่เลือดสาดกระจาย
เดี๋ยว
ตายคาที่ฮะ
โอ้โฮ จับกุมตัวคนก่อเหตุมาสอบสวนก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายเชื่อว่าใช้เวลาไม่นานก็น่าจะจับตัวได้ครับ
ครับ
คุณผู้ชมท่านใดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะหรือว่าสนใจในเรื่องของเครื่องจักรกลต่างๆบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยวันพรุ่งนี้กำลังจะมีงานใหญ่ค่ะ เปิดให้เข้าชมงานกันแล้วในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะกับงาน Metalex สองพันยี่สิบสี่ มหกรรมเทคโนโลยีเครื่องจักรกลและเทคโนโลยีโลหะการอันดับหนึ่งของอาเซียนค่ะปีนี้นำเอาเครื่องจักรและเทคโนโลยีรวมถึงนวัตกรรมใหม่ๆมาเปิดตัวเป็นครั้งแรกและจัดแสดงรวมมากกว่า สามพัน แบรนด์จาก ห้าสิบ ประเทศ ยี่สิบเอ็ด พาวิลเลียนนานาชาติจาก แปด ประเทศและเขตปกครองพิเศษทั้งเกาหลีใต้เยอรมนีญี่ปุ่นจีนสาธารณรัฐจีนหรือว่าไต้หวันนะคะสิงคโปร์อิตาลีแล้วก็อินเดียค่ะนอกจากนี้ยังมีการจัดงานสัมมนามากกว่า ห้าสิบ หัวข้อเพื่อเติมเต็มองค์ความรู้จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญและกูรูมากถึง หนึ่ง ร้อยสามสิบ คน รวมทั้งกิจกรรมใหม่ภายในงานนี้นะคะ อย่าง Metalex The Nexus เป็นเวทีสาธิตนวัตกรรมและเวิร์กช็อปให้ทดลองทำจริงรู้จริงครั้งแรกของประเทศไทย กับการประชุมทางวิชาการ Thailand Industrial Conference ค่ะ โดยความร่วมมือกับอุตสาหกรรมพัฒนามูลนิธิ และอีก แปด สถาบัน เครือข่ายของมูลนิธิ พร้อมปาฐกถาพิเศษจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมด้วย โอ้โห งานนี้นี่ครบมากเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญ กูรู เวทีสาธิต นวัตกรรม เวิร์กช็อป ไหนจะยังมีครั้งแรกกับการประชุมที่ได้รับความร่วมมืออย่างยิ่งใหญ่อีกด้วย มาเลยค่ะ ภายในงานนี้นะคะ The Metalex สองพันยี่สิบสี่ จะมีให้ชมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่ไบเทคบางนา ลงทะเบียนเข้างานโดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้เลยที่หน้างาน ผู้ที่สนใจดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เมทัลเล็กซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นหน้าจอเลยไหม ศูนย์ สอง หก แปด หก เจ็ด สอง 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 ค่ะ คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้นี่ขึ้นหน้าจอแล้วนะขณะนี้นะคะ
อืม
ฮะ
โอ้โห น่าไปนะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นงานที่เขารอคอยเลยนะ
เออ เขามีอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ ๆด้วย
จริงค่ะ
จัดทุกปีจัดทุกปี
อืม
ครับ
พักครู่เดียวฮะช่วงหน้าก็พาไปจังหวัดมหาสารคามตามเรื่องนี้ครับเป็นเหตุการณ์หึงโหดสลดใจครับเป็นเหตุการณ์ที่เมียเก่ากับเมียใหม่เมียเก่าหึงโหดโกรธเมียใหม่บุกเข้าไปแทงกะเอาตาย
อุ๊ย
มันว่าผัวกูว่าสั่นว่ากันผัวมึงมึงออกไปแล้วมึงได้แล้วผัวไหมมันไปหอดพุ่นมันก็เอาแล้วผัว
โหวตข่าวใหญ่อมรินทร์ทีวีลุ้นรางวัลฟรีรวมกว่า สองจุดห้า ล้านบาท โหวตได้แล้ววันนี้ถึง สิบสอง ธันวาคมนี้ สามสิบสี่ เอช ดี Application โหลดฟรี โหวตฟรี มีรางวัล
จังหวัดชลบุรี เปิดเวทีขยายโอกาสการค้าการลงทุนและการจับคู่ธุรกิจ พบกับสินค้านวัตกรรมล้ำสมัย สินค้า จี ไอ และสินค้าชลบุรีพราวจากสุดยอด เอส เอ็ม อี ของชลบุรี ชลบุรีพราวเอ็กซ์โป สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ณ โฟเยฮอลล์ อาคารไนท์ฮอลล์ สวนนงนุช จังหวัดชลบุรี ร่วมเชื่อมโยงทุกโอกาสธุรกิจโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชลบุรี
เวลาหกโมงเย็น
ทนได้ละ
เพราะเย็น
จึงทน
ด้วยนวัตกรรม Aerotech ช่วยลดอุณหภูมิสะสมบนพื้นผิว สีเบเยอร์คูลใหม่เย็นขึ้นจึงทนกว่า
มิชลิน มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนท้องถนน ด้วยการออกแบบยางที่ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยจนเกินความจำเป็น มิชลิน Motion for Life
งานแต่งบ้านเพื่อคนรักบ้านเฟอร์นิเจอร์แฟร์ครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี เปิดวาร์ปรุ่นล่าสุด ทุกราคา Hot Price ทุก item สิบหกถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ จัดเต็มที่ Impact
กล่องสูงก็มาดูและเมื่อไรอยู่จะมาลองอ่ะ วันไหนที่ท้องมันร้องจะขอ standby รอ
ใหม่ดีน่า Original กล่องสูง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อร่อยคุ้ม สิบบาท
สิบบาทเท่านั้น
ตั้งแต่ไปกับพี่ไอช่วยแอน save ค่าเดินทางได้เยอะเลย
เพราะ Hilux Revo มีหัวฉีดอัจฉริยะ ไอ อาร์ ช่วยให้เครื่องแรงและประหยัดน้ำมัน
Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมันไปไหนไปกัน
ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบ พฤศจิกายน และลุ้นโปรคานิวาวถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
โอปป้าทำอาหารน่าทานมาก
พี่ก็ทำได้ เพราะพี่มีเบทาโกร ไม่ใช่สารเร่งเนื้อแดงและฮอร์โมนตลอดการเลี้ยงดู ผ่านการตรวจยาปฏิชีวนะด้วยนะ เบทาโกร ทุกคำคือความสุข
จุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ ว้าวกว่าเดิม พร้อมชนปัญหาผิว ฝ้าแดด ริ้วรอย ผิวหมองคล้ำ boost ผิวดูฉ่ำ บล็อกแดดด้วยจุฬาเฮิร์บโฉมใหม่ ดีจนต้องบอกต่อ
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละพอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติเปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ขอแนะนำ โปรทิว่าแบ็กซีดมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเซเว่นก็มี
อยากออกไปใช้ชีวิตแต่ติดที่ผิวหมองคล้ำแห้งกร้านไม่ต้องกังวลแล้ว ใหม่เวสลีผสานพลังกลูตาโกลพร้อม เจ็ดสิบ เท่าโปรเซรามายเสริมประกันผิวดูแข็งแรงผิวดู glow ใสกระจายแสงใน เจ็ด วันพร้อมไปต่อใหม่เวสลี
ขอแนะนำ โปรทิว่าแบ็กซีดมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเซเว่นก็มี
อมรินเบบี้คิดแฟร์งานนี้แม่ต้องมาลดกระหน่ำส่งท้ายปี สินค้าแม่ลูกฟรี กิจกรรมอีกเพียบ วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึง หนึ่ง ธันวาคมนี้ไบเทคบางนา ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง สี่ หก สอง เก้า
ครั้งแรกของพรีไบโอติกจากเบบี้ไมล์ ฮีโร่ที่ช่วยปกป้องผิวจากการระคายเคือง ด้วยสารสกัดธรรมชาติเพื่อผิวดูแข็งแรงทั้งครอบครัวใหม่ Baby My and Beyond Prebiotic Protection
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรปสารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care
แม่รู้ถ้าลูกทำอะไรแล้วมีความสุขลูกจะทำมันได้ดี
ใหม่ โฟร์โมส Omega Smart Go วัน Plus มี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง C และ กอส ความสุขจุดประกายการค้นพบ โฟร์โมส Omega Smart Go วัน Plus
ซื้อประกันรถยนต์ผ่านเรา
เลี้ยวเลยแล้ว
ประกันชั้นหนึ่งเลยครับพี่ เมียพี่ขับก็ซ่อมให้เหมือนกัน
แนะนำตรงจุดผ่อนได้ด้วย ประกันติดโล่โทร หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
โหวตข่าวใหญ่อมรินทร์ทีวีลุ้นรางวัลฟรีรวมกว่า สองจุดห้า ล้านบาทกับ ห้า หัวข้อข่าวใหญ่ตลอด ห้า สัปดาห์ลุ้นรับรางวัลใหญ่ รถยนต์ Mitsubishi Xpander และรางวัลอื่น ๆ อีกมากมายโหวตเลยบน สามสิบสี่ เอช ดี อาร์ เริ่มโหวต แปด พฤศจิกายน ถึง สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนับสนุนโดย
ใหม่เบอร์ดี้ three in one Rich Blend ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล
อร่อยเหรอ
ลองเอง กลมกล่อมเติมหวานให้ลงตัว อร่อย เบอร์ดี้ three in one Rich Blend ศูนย์เปอร์เซ็นต์น้ำตาล
ผมชี้ฟูเวอร์
รวบผมเหอะ
ไม่ต้องห่วง ขวดนี้ช่วยได้ ดีนะที่ต้องใช้ Rejoice three in one ช่วยฟื้นบำรุงผมให้หอมและนุ่มลื่น ผมนุ่มยาวนานไม่ชี้ฟู Rejoice three in one
ถ้าคุณอยากพักใจ ให้คริสตัลที่ผ่านการกรองแบบใสสะอาด เชื่อมคุณสู่พื้นที่สีฟ้าอีกครั้ง คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล